เมอาพี่ว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่พี่จะพาเราไปที่เมืองของพี่อะไรนะคะพี่เจชินพูดจริงหรอฉันตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเนี่ยเอาจริงก็แอบรอพี่ชวนอยู่ว่าเมื่อไหร่จะพาไปสักทีนะคะใครมันจะไม่พาแฟนไปหาพ่อแม่บ้างล่ะครับพ่อแม่พี่อยากเจอเรานะ พี่เลยถือโอกาสมาบอกเราก่อนว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปนะครับโอเคค่ะฉันแอบเขินเลยนะคะเนี่ยมาชวนไปเยี่ยมพ่อแม่แบบนี้ทำไมต้องแอบเขินล่ะเมอาเขิอนออกมาเลยพี่เจชินก็แอบ,บตลกนะคะเนี่ยพี่ตลกเหรอก็น่ารักดีค่ะฉันชอบพี่ก็ชอบเราครับโอ้ยพอก่อนคะ่ะพอก่อนเดี๋ยวก็ละลายกันพอดีเมอาเป็นไอศครีมเหรอครับถึงละลายได้ พี่เล่นมุกตลกอีกแล้วนะจริงๆคีปลกเป็นคนเย็นชาแต่จริงๆแล้วเป็นเทพที่ตลกหรือเปล่าคะเนี่ยพี่ก็เล่นกับแค่แฟนของพี่เท่านั้นแหล,คละครับฉันเขินจริงๆเขินเลยอะค่ะพี่เจชินแม่คะพี่เจชินชวนหนูไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่เมืองของพี่เขานะคะหยแม่ตื่นเต้นแทนลูกเลยนะเนี่ย จะได้ไปเป็นสายเทพชั้นสูงเลยหรือเปล่านะแม่ก็พูดไปตอนนี้หนูยังเรียนอยู่เลยนะคะแม่ก็ถือสว่าจับจองกันไว้ก่อนไงลูกเทพน่ะการจะรักใครสักคนมันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกจ้าเพราะมันคือชะตาที่เบื้องบนลิขิตมาแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามกาลเวลาเองโหอย่าบอกนะคะว่าเนื้อคู่หนูก็คือพี่เจชินหรอกคะเนี่ยแบบว่าเนื้อคู่ของหนูคือเทพเลยเหรอคะใช่แล้วละจ้ะ เนื้อคู่เทพถ้ารักกันแล้วก็จะคู่กันตลอดไปมันคือโชคชะตาจ้ะแล้วแม่คะหนูต้องแต่งตัวยังไงไปพบกับคุณพ่อคุณแม่พี่เขาดีคะหนูคิดไม่ออกเลยว่าจะต้องแต่งตัวยังไงเดียคะ่ะเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเมอาลูกปรึกษาได้ถูกคนแล้วละ่ะแม่มาเบลคนนี้จะทำให้ลูกดูด,ดีที่สุดเพื่อที่จะเหมาะสมกับสภัยเทพชั้นสูง เอาล่ะลูกไปยืนอยู่ตรงนู้นนะแม่จะเสกชุดที่แสนงดงามให้ลูกเองโอเคค่ะแม่มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงอืมแม่ว่าชุดนี้มันยังไม่ใช่นะมันต้องไปได้มากกว่านี้อีกเอาใหม่เนาะ แม่ว่ามันยังต้องเล่นใหญ่มากกว่านี้ระดับแม่มาเบลซะอย่างเอาใหม่นอนลูกนะอย่างนี้แหละแม่ว่าชุดนี้แหละเมอาลูกสาวแม่สวยที่สุดเลย โหวันนี้แฟนของพี่สวยมากๆเลยนะครับพี่เจชินก็อวยกันเกินไปแล้วพี่เปล่าอวยนะครับก็เมอาสวยมากจริงๆสวยมาตลอดเลยพี่เจชินพอก่อนได้ไหมคะฉันจะละลายตรงนี้จริงๆด้วยงั้นเราไปหาพ่อกับแม่พี่กันเลยดีไหมครับโอเคค่ะไปกันเลย สุดยอดไปเลยค่ะเป็นดินแดนที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะเนี่ยมาอยู่ได้เลยนะครอบครัวพี่ต้อนรับเมอาตลอดใจเย็นนะคะ <laughs> <laughs> เอาล่ะเอาล่ะไปพบพ่อแม่พี่กันเถอะครับโอเคค่ะ ดีต้อนรับสู่เมืองของเราจ้ะหนูเมอาสวัสดีค่ะท่านทั้งสองเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาเยือนที่เมืองของพวกท่านอะไรกัอนพูดจาห่างเหินเชียวเรียกลุงกับป้าก็ได้หรือจะเรียกพ่อหรือแม่ก็ได้นะลูกเออไม่บังอาจค่ะท่านคือเออท่านลุงท่านป้าดูแม่หนูผู้นี้ใช้คำพูดธรรมดาก็ได้จ้ะลุงกับป้าไม่ได้เคร่งอะไรนะักและเราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เป็นถึงคนของใจเจ้าเจชินเลยเชียวนะท่านแม่เดี๋ยวเม่อาก็เขินแย่หรอกครับเม่อาหรือลูกกันแน่ที่เขินอย่างมีคนรู้ใจช่วยส่งมาให้ฉันเสียทีการเป็นเทพนี่เขาลิขิตเนื้อคู่มาให้เราแล้วสินะแล้วไหนเนื้อคู่ของฉันกันละ่ะโอ้ยใครมาทำเสียงดังอะไรแถวนี้เนี่ย รู้ไหมว่าต้องใช้สมาธิในการวาดรูปขนาดไหนนี่ขอโทษนะคะที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะมาทำเสียงดังแบบนี้ไม่ได้นะคะรบกวนช่วยเงียบด้วยค่ะขอบคุณเธอเป็นใครกันแล้วเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใครเอาตัวเองไม่รู้จักตัวเองแล้วมาถามคนอื่นฉันจะทราบกับคุณไหมคะเนี่ยถามแปลกแปลนี่เธอ ไม่รู้จักฉันจริงดิเธอมาจากไหนกันฉันเป็นเทพเมืองอื่นนะคะไม่ใช่เมืองนี้ฉันมาทําธุระอะไรนิดหน่อยถามทําไมกันก็ถึงว่าทําไมฉันไม่คุ้นหน้าเธอเลยถามเธอยังไม่รู้จักฉันเสียด้วยที่แท้ก็มาจากเมืองอื่นนี่เองถ้าสงสัยอะไรที่เมืองนี้ก็ถามฉันได้ไม่ได้อยากรู้อะไรนี่ไม่รู้จะถามทําไมให้เปลืองเวลาเอ๊ะนี่เธอ นี่ยายโรซี่ฉันมีอะไรมาให้ดูด้วยแหละเอ๊ะเธอคุยกับใครอยู่นะใครที่ไหนก็ไม่รู้มาทําเสียงดังตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีมารยาทเสียจริงใครมันบังอาจมาทําเสียงดังตรงนี้กันนะฉันจะไปฟ้องท่านเจ้าเมืองเลยคอยดูไหนขอดูหน้าหน่อยสิเป็นใครมาจากไหนกันทําไมเรื่องมารยาทแค่นี้ไม่รู้ฮะเฮ้ยท่านขอประทานอาภัยจริงๆให้อาภัยข้าด้วย นี่เธอจะไปขออภัยตานี่ทำไมนายนี่ทำผิดนะไม่ใช่เธอสักหน่อยยายโรซี่เธอมานี่เลยขออภัยท่านเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันอาจจะถูกเนรเทศออกจากเมืองนี้เป็นแน่อะไรทำไมล่ะคนนี้ท่านเจอาบุตรของท่านเจ้าเมืองที่เธอยือนอยู่นะตอนนี้นะสิยายโรซี่ฮะอะไรนะตานี่เอ้ยท่านผู้นี้คือบุตรท่านเจ้าเมืองงั้นหรอเอ่อคือ ฉันขออาภัยท่านจริงๆฉันไม่ทราบว่าท่านเป็นใครและได้ทํากิริยาที่ไม่เหมาะสมกับท่านให้อาภัยฉันและเพื่อนด้วยเถิดเธอ <c oughs> นี่ตลกจังเลยนะฉันไม่ทําอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าเธอก็สมควรดุฉันจริงๆนั่นแหละเพราะฉันทําเสียงรบกวนในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ฉันสิที่ต้องขอโทษไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรคือขออาภัยอีกครั้งด้วยนะคะที่แสดงกิริยาแบบนี้ใส่ท่านนี่ไม่ต้องเรียกฉันว่าท่านก็ได้ ฉันก็อายุเท่าๆพวกเธอนั่นแหละฉันชื่อเจอาเธอละ่ะชื่ออะไรฉันมีนามว่าโรซีย่ยยนดีที่ได้รู้จักนะโรซี่ค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันในวันนี้เป็นวันดีที่เมืองของเราได้จัดงานฉลองเลี้ยงต้อนรับหญิงสาวที่เป็นเจ้าของหัวใจของเจ้าเจชินลูกชายคนโตของฉัน ขอบคุณท่านลุงและท่านป้าด้วยนะคะที่จัดงานเลี้ยงต้อนรับฉันอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้ฉันทําอะไรไม่ถูกเลยค่ะดีใจมากจริงๆแล้วก็เขินมากๆอีกด้วยค่ะงานเลี้ยงนี้พวกฉันตั้งใจจัดขึ้นมาขอบคุณเธอนะเมอาที่มาเป็นความสุขของลูกชายของฉันพวกเราทั้งสองต่างถูกลิกขิตมาแล้วว่าเป็น,นคู่กันฉะนั้นพี่เจชินก็เป็นความสุขของฉันเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณนะคะในทุกๆความหวังดี ฉันดีใจที่ได้มาเจอกับพี่เจชินค่ะพี่ก็ดีใจมากๆที่ได้มารู้จักและได้เป็นเจ้าของหัวใจของเธอนะเมอาเอาละจ้ะได้เวลาเต้นรำฉลองกันแล้วนะเชิญลูกๆได้เลยจ้ะนี่เธอไปเต้นรำกันไหมยืนแบบนี้เหงาแย่เลยเออได้หรอคะได้สิ มาเต้นรำกับฉันนะโรซี่ได้เลยค่ะเจอา